ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับแม่สิงห์กลุ่มทอผ้า มัดหมี่ย้อมครามบ้านกะลึงลายหยังแม่นี่คืองามแท้
ตัวนี้ลายหัวเต่าค่ะ
ลายหัวเต่า
ลายหัวเต่า
เอาเอากางออกเป็นผืนดูแม่ เอากาง
อันนี้เราไล่ขวางอ่ะแม่เอาทางค่ะเอาไปตัดไล่
อ๋อนี่ป่ะ
เออ
ขวางจังสีก็ได้เพิ่นว่า
เอ ไปตาไล่นี่เขาเอิ้นไล่ลองนี่
ไล่ลอง
อื
บัดบัดที่นี่
ม
ถ้าเฮาสิตัดแบบนี้ปกตินี่มันสิเป็นแบบนี้
ถ้าเรา
ครับ
แล้วแต่แล้วแต่เฮา
ตัดเป็นสิน
เอ
สิออกแบบแล้วแต่สิออกทรงบา
อ ครับ
ทรงใดมันจะสวย
อยู่ด้านข้างนี่ลายหยังนี่
ตัวนี้มันเป็นลายคมเจ็ดค่ะ
ไล่คง
ลายคมเกต
ลายคมเจ็ดแต่พอแต่แม่
คม คมเจ็ด
ค่ะ
เจ็ดเจ็ดเท่านี้แมันบ่หกเจ็ดนี่แมันบ่
ค่ะ หกเจ็ดเท่านี้ล่ะลายคมเจ็ดลายคมห้า
อืม โอ
จ้ะตัว้นี้ลายบักจับนี่
โอ้ตัวนี้บ่ลายบักจับ
จ้าที่แม่ใส่นี่ลายบักจับ
โอ
แต่พอแต่แม่เฮาดังเดิมมา
้ ครับ
ค่ะเฮาก็ต้องเฮ็ดไม้ไม้ด้วยเก่าด้วยซับ
ซับกันไป
ค่ะ
ครับ
บางคนลูกค้าเพิ่นก็สนใจ
ไล่โบราณไล่ดั้งเดิม
ตัว ลายโบราณลายดั้งเดิม
ครับ
บัดนี้ก็มาลายทุกมื้อนี่ลายนั่นลายนี่ขอดอกลาขอจังซี่แล้วนี่
ครับ
ขอดอกบัว
ค่ะขอดอกบัวนี่ขอดอกบัวแม่ขึ้นใหม่
เห็น เห็น เห็นตัวขึ้นใหม่มาหาลายหยังแม่ไปแนะนำอยู่หูก
ลายดอกบัว
ดอกบัว
เออลายดอกบัวดอกบัวเมืองอุบล
ไปพาไปเบิ่ง
ไป
อ่า นี่ครับ
เน็ตไอดอลได้นี่
คือเฮาส่งเสริม
ค่ะตรงนี้ลายดอกบัว เมืองอุบลสัญ
ครับ
สัญญาลักษณ์
อืม อันนี้คือลายดอกบัว
ลายดอกบัว
ครับ
ขอขอ ขอหลังเขาก็
ขอดอกบัว
ขอดอกบัว
อืม ครับ
เออ ตัวนี้
อุ้ยงามครับ
ตัวนี้ลายแอกซ้อนแอก
ลายหยังก่อนนี่
แอกซ้อนแอก
แอกซ่อนแอก
ค่ะลายแอกซอนี่เอาคมจิต
แอกซอ
จ้า
มามาจากไสคำว่าแอกซอนี่
เฮา มาจากเฮาเฮ็ดแบบว่าเฮาตั้งเอามันนี่แบบว่าแต่พอแต่แม่เพิ่นก็สิเอาลายแอกเดียวแอกน้อยนี่เฮามาดัด เปลี่ยนเป็น เป็นแอกใหญ่
อ
สองแอกซ้อนแอกซ้อนแอกซ้อนแอก
ืม แอกซ่อนแอก
ค่ะแล้วเฮาก็เฮ็ดต้นสนน้อยขึ้นมา
อืม แอกนี่คือสิแม่นแอกใส่ไถใส่ขาดนี่เนาะ
จักแอกหยังแอกมีแอกนี่ล่ะแอกเฮาสิเฮ็ดลายของมีมีชื่อของของลายผ้า
โอ้ ครับ
ค่ะ
ตัวนี้นี่คือสืบทอดตกทอดมา
ค่ะ
เออ
ตกถอดมานี่
แต่แต่ลายใหม่คือลายนี่
ลายนี้ดอกบัวเมืองอุบลเด้อ
ดอกบัวเมืองอุบล
ค่ะสนใจก็ติดต่อเลย
โอ้ย อ้าว งามงามครับ
จ้า สวยไหม
เอาไปตัดผ้า เอาไปเอาไปตัดเสื้อ
เนี่ย จ้า
อ่า
ผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ดีใส่ได้หมดทั้ง
อีแม่เฮาเพิ่นกำลังทอครับ
ค่ะกำลังทอบ่ทันได้พ่อเมนอยู่
ผม เอ้ผมมาคุณน้ำมนต์ครับมื้อนี้ ครับ
มันถ้าหุ่นก็เป็นไฟกัน
การ
จ้ะบ่เป็นหยังบ่เป็น
เนื้อผ้าจะเนียนหรือบ่เนียนนี่ครับ
มันก็ขึ้นอยู่กับเส้นฝ้าย
อ่าขึ้น ขึ้นอยู่กับเส้นฝ้ายขึ้น
ที่ว่าเป็นจังหยังคือมันมันจังเข้ม
ขึ้นอยู่กับผู้ตีฟืม
อันนี้ อันที่ว่าเข้มนี่นะ
ครับ อ่าผู้ตีฟืม
ผู้พันเฮ็ดบ่เข้มนั่นเพิ่นใส่ข้ามหน่อยเพิ่นย้อมหน่อย
ถ้าตีสม่ำเสมอเนื้อผ้ามันก็ละเอียด
เฮ็ดสีน้ำเงินนี่มันขึ้นอยู่กับเกลือ
เนื้อผ้าก็จะ เนียนซ้ำกันนะฮะ
เกลือสีน้ำเงิน ตัวก่อนเขาเอามาให้แต่กี้มันเป็นสีเกลือกลม
บ่แม่นง่ายเด้ครับ อ่าบางคนฟัดฟืมแห้ง ก็จะเฮ็ดให้ ผ้านี่ ย่น บางคนฟัดฟืมคอยก็จะเฮ็ดให้ผ้านี่ห่าง นะฮะจะบ่เสมอเวลาไปตัดนี่มันจะมีหม่องที่หม่องห่างมันก็สิเป็น
บ่ละเอียด
มันสิเป็นบ่ละเอียดครับเป็นเนื้อผ้าบ่ละเอียดแต่ของแม่สิงห์เฮากลุ่มบ้านกะลึงเฮานี่ คือตัวนี้นี่คือฝีมืออีหลี
นี่นี่สี
เนื้อผ้าจะเนียนครับ
เพิ่นทางนี้สีกลม
การฟัดฟืมการ
นี่เนี่ย
สอดเส้นหยังต่างๆนี่
ตัวนี้สีกลม
เวลาเอาไปตัดแล้วนี่ บ่มีหม่องทีบ่มีหม่องห่างครับแล้วก็เส้นตรงเส้นตรงตาตรง
จ้า ตัวนี้
นี่นี่นี่
ลายของแม่มันคมชัด
อีหยังก็แม่นี่
ตัวนี้ลายดอกรัก
ลายดอกรัก
ลายดอกรัก
แต่ว่าเป็นสีกลมเนาะ
สีกลม
อื
ไม่ใช่สีน้ำเงิน
ม
สีกลมก็สวยไปอีกแบบ
สีกลม
โอ้ ให้สังเกตเบิ่งว่าตามันจะทอกัน
อืม
นี่นี่คือนี่คือฝีมือเลยครับ
อืม
ถ้าหากว่าตาบ่ทอกันคือหลายคนทุกคนตำได้ครับ
ค่ะ
ทุกคนตำได้ทุกคนตำเป็นแต่ว่าสังเกตเบิ่งว่าเส้นแต่ละเส้นและก็ตาแต่ละตาความถี่ความห่างมันจะบ่ทอกัน
บางคนเพิ่นกะ บ่บ่บ่แทกฟืมเข้ามา หาแผ่นหูเพิ่นก็สิฟาดโลดฟาดโลดบานที่นี่เหยียบลาดฟาดโปกคือผู้เฒ่าเพิ่นว่านั่น
ครับ
เทิงเหยียบเทิงฟาดนั่น
อืม ค่ะ
มันจะบ่สวย
แม่น
ผ้ามันจะย่นเพิ่นว่า
แม่น บางหม่องที่บางหม่องห่างเว่ลาเอาไปตัดเสื้อนี่มันจะมีแบบตามันจะเอียง
ใช ค่ะ
แต่ของแม่นี่คือวัดได้เป๊ะเป๊ะ
เอาผ้าไปคัดสรรเดินโอท็อป แต่ก่อนก่อนก่อนมา
อืม
ผ้าไปคัดสรรแล้วก็ได้ผ้ามัดหมี่ย้อมคามได้อัพได้ที่หนึ่งของ อำเภอโพธิ์ไทร
อื
นางสิงห์ทองผู้นำประเทศเขาก็ให้
ม
มี
ฮอดใบใบประกาศได้
มีการันตี มีใบประกาศการันตี
ครับ
ค่ะ
เด้
บ่ต้องห่วง
ค่ะ
คุณภาพ
อ่า อีแม่ว่าเสียดายแต่อายุหลายแล้วว่าซั่น
อายุหลายแล้ว
แต่ว่ายังแข็งแรงอยู่
สิบ่ได้ซ้ำใดนะวะก็สังเกตเบิ่งติว่าว่าหัวนั่นหัวท้ายสนสนของผ้านั่นมันมันมีแสกบ่เจ้าก็เบิ่งติ
อืม
นางมน
ค่ะ
ของแม่บ่มีแสก
จ้ะ
เพราะว่าแม่จุบละเอียด
จ้ะ
ครับ
บางคนเพิ่นจุบปุปาดปุปาดปุปาดแล้วก็เอาเอาโหลดจังซี่นะ
การจุบการมัด
แม่นการมัดการจุบนำหมู่นี่มีแต่แม่เขาเจ้ามา
อ่า
ให้แม่จุบให้
ครับคิดคิดเบิ่งว่าลายความสม่ำเสมอของลายแล้วก็ความละเอียด
จ้ะ จ้า สม่ำเสมออันนี้ลายลายดอกรัก
อ่าในตรงนี้
อืม
นี่นี่ครับคือความแตกต่างเป็นหยังเฮาจังต้อง ต้องเลือกแล้วก็ต้องเบิ่งผู้ที่มีฝีมืออีหลี
ใช่ แม่น
อ่าฮะ
แต่ว่ามีผู้ตำก็บ่อึดผู้ตำไผสิตำบ่เป็นแม่นบ่ตำเป็น
ไผ ไผก็ตำเป็นครับแต่ว่าดอกมันสิซ้ำกันบ่
ใช่ ไผก็ตำเป็นตำดำหน้า
อ่า แม่
แม่นบ่
นแม่นแม่นแม่น
เฮ้ยส่ำดำนา แต่ว่า
ผู้กอดก้อยเป็นกอดก้อยบ่เป็นแตกต่าง
บางคนก็ซับวางแม่นบ่บางคนก็เป็นแถว
แม่น
เพิ่นว่าเป็นแถวก็ซับวางนี่จะบ่สวยคือซับวางเด้ดำนา
ครับ
จ้ะ เกี่ยวเขาก็คือไผสิเกี่ยวบ่เป็นเขาแต่ว่าหวดไปเลย
อ่า
แม่นบ่ล่าวไปเลยเฟื่องก็ได้ทั้งหัวทั้งนั้นนั่นก็เป็นปุ่ม
การ แม่น
ซุ่มห่ม อันนี้ผู้เกี่ยวละเอียดก็คือมีแต่เฟื่องห่วงเขา
ครับ
ค่ะ
จ้ะ
นี่นี่คือเสน่ห์จากกลุ่มไอ้ทอผ้า ฝ้ายมัดหมี่บ้านกะลึงกับพี่น้องเด้อมานี่บ่ต้องห่วงครับสืบทอดกันมาร้อยกว่าปีครับ
ค่ะ
จากรุ่นต่อรุ่น
สวยงาม
อ่าอ่าสุดยอด
จ้ะ
คุณน้ำมนต์ตัวแทน
จ้ะ
แหม
ความสวยไม่เป็นรองใคร
ครับผมไปละครับ
จ้า